สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับตัวกระทำนะครับหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า operator operator ในภาษา Python มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปรู้กันนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำว่า operator หรือตัวกระทำก่อน operator หรือตัวกระทำนะครับก็คือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เราไว้ใช้ดำเนินการทางการคำนวณไม่ว่าจะเป็นการเอาไปเพิ่มค่าเปลี่ยนแปลงค่านะครับเราเรียกว่า operator แล้ว operator ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python มีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับ operator ในการกำหนดค่าหรือเรียกว่า assign กำหนดให้ค่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง operator ทางคณิตศาสตร์หรือเรียกว่า arithmetic นะครับเป็น operator พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ในการบวกลบคูณหาร operator ทางตรรกะคือ operator ทางด้าน logic นะครับความจริงความเท็จ true false อย่างที่เราเคยได้เรียนมาในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็ operator ด้านความสัมพันธ์เป็นการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหรือความสัมพันธ์ระหว่างค่าใดค่าหนึ่ง operator กำหนดค่านะครับตัวแรกที่เราคุ้นเคยที่สุดก็คือเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับหมายถึงการกำหนดค่าให้ค่าด้านขวามือของเครื่องหมายไปเก็บไว้ในด้านซ้ายมือของเครื่องหมายนะครับอย่างเช่น a เท่ากับสิบหมายถึงอะไร a เท่ากับสิบก็หมายถึงการเอาค่าสิบไปเก็บไว้ใน a นั่นเองตัวที่สองตัวที่สองเครื่องหมายบวกเท่ากับ เครื่องหมายบวกเท่ากับหมายถึงให้เอาค่าด้านขวามือ ไปบวกเพิ่มจากค่าด้านซ้ายมือแล้วนำค่าที่ได้ไปเก็บไว้ในซ้ายมืออย่างเช่น a บวกเท่ากับสิบหมายถึงการเอาค่าสิบไปบวกเพิ่มจาก a แล้วผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็นำไปเก็บไว้ใน a ถ้าตอนเริ่มต้น a มีค่าอยู่แล้วสิบแล้วเราเจอเครื่องหมาย a บวกเท่ากับ สิบจากเดิม a มีค่าสิบพอ a บวกเท่ากับสิบให้เอาสิบไปบวกกับ a เดิมกลายเป็นยี่สิบแล้วไปเก็บไว้ใน a เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อผ่านคำสั่งสองบรรทัดนี้ไป a เราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเครื่องหมายลบเท่ากับความหมายคล้ายๆกับบวกเท่ากับเลยก็เป็นการเอาค่าด้านขวามือไปลบออกจากซ้ายมือแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ไปเก็บไว้ในด้านซ้ายนะครับอย่างเช่น a ลบเท่ากับสิบหมายถึงเอาค่าสิบ ไปลบออกจาก a แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็เก็บ กลับเข้าไปในตัวแปร a เหมือนเดิมลองดูนะครับ ถ้า a มีค่าอยู่ หนึ่งร้อยนะครับแล้ว a ลบเท่ากับสิบ ตอนนี้ a จะมีค่าเท่าไหร่ครับจากเดิม a มีค่าหนึ่งร้อยแล้วเอา a ลบเท่ากับสิบก็คือเอาค่าสิบไปลบออกจาก a จาก a หนึ่งร้อย a ก็กลายเป็นเก้าสิบ a กลายเป็นเก้าสิบ และเอาเก้าสิบเป็นไงครับ กลับมาเก็บที่ a นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ a ก็มีค่า เก้าสิบ นะครับ อีกอันนึงนะครับ คล้ายๆกันก็คือคูณเท่ากับความหมายเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเอาค่าด้านขวามือไปคูณกับตัวแปรซ้ายมือนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็เก็บกลับเข้าไปในตัวแปรซ้ายมือเช่นเดียวกัน อย่างเช่นตัวอย่าง a คูณเท่ากับ สิบ หมายถึงการเอา สิบ ไปคูณกับ a นะครับ และผลลัพธ์จากการคูณก็เก็บกลับเข้าไปในตัวแปร a อีก ต่อไปนะครับ คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เราน่าจะคุ้นเคย เครื่องหมายบวก ลบ คูณ แล้วก็หาร เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เราเรียกว่า mod เรียกว่า mod mod คือการหารเอาเศษ อย่างเช่นตัวอย่าง สิบ mod ด้วย สาม ได้เศษ หนึ่ง นั่นคือ สิบ ไปหาร สาม ไม่ลงตัวนะครับ สิบ หาร สาม ได้ สาม ใช่ไหมครับ แล้วเศษอีก หนึ่ง สิบ mod สาม ก็เลยได้เท่ากับ หนึ่ง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ห้า mod ด้วย สาม ได้เท่าไหร่ครับ ห้า mod ด้วย สาม ก็คือ ห้า หาร สาม ห้า หาร สาม ได้ ได้ หนึ่ง ครั้ง ใช่ไหมครับ ห้า หาร สาม ได้ หนึ่ง ครั้ง เหลือเศษอีก สอง ห้า mod ด้วย สาม ก็คือ สอง นั่นเอง อีกตัวหนึ่งคือเครื่องหมายหาร สอง อันติดกัน เครื่องหมายหาร สอง อันติดกัน ใช้หารเพื่อเอาผลของการหารที่เป็นจำนวนเต็ม โดยการปัดเศษทิ้ง อย่างเช่น สิบ หารด้วย สาม แบบเอาผลที่เป็นจำนวนเต็มก็ได้ สาม นะครับ แล้วก็ตัดเศษทิ้งนั่นเอง ตัวดำเนินการอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าตรรกะนะครับ ตรรกะ หรือเรียกว่า logic ในวิชาคณิตศาสตร์หลายคนอาจจะคุ้นเคย สอง ตัวดำเนินการสำคัญนะครับ ก็คือตัวแรก and and จะให้ผลเป็น true หรือจริงก็ต่อเมื่อสองข้างของ and เป็นไงครับ เป็นจริงทั้งสองข้าง ข้างใดข้างหนึ่งเป็นเท็จจะให้ผลเป็นเท็จทันที อีกอันหนึ่งคือ or or จะให้ผลเป็นจริง ก็ต่อเมื่อมีข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริงนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งเป็นจริง ก็จะให้ผลเป็นจริงนะครับ เป็นจริงทั้งสองข้าง เป็นจริงข้างเดียว เป็นจริงข้างเดียว ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็จะให้ผลเป็นจริง หรือ true นั่นเองนะครับ นี่คือตัวดำเนินการที่เรียกว่าตรรกะ ตัวดำเนินการอีกตัวหนึ่งเรียกว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลด้านซ้ายและด้านขวา ตัวแรกเครื่องหมายมากกว่าก็เป็นการเปรียบเทียบว่าข้อมูลที่อยู่ด้านซ้ายมากกว่าข้อมูลที่อยู่ด้านขวาหรือไม่ เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายเท่ากับ สังเกตนะครับ มีเครื่องหมายเท่ากับ สอง อันติดกัน เป็นการเปรียบเทียบ สอง ข้างว่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าสองข้างเท่ากันก็จะส่งค่ากลับมาเป็น true หรือจริงนั่นเอง เครื่องหมายตกใจแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับติดกันอย่างนี้เรียกว่าไม่เท่ากับ เป็นการเปรียบเทียบสองฝั่งว่าไม่เท่ากันหรือไม่ ต่อไปเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็เป็นการเปรียบเทียบสองฝั่งนั่นเอง ตอนนี้ให้พวกเราเปิด Colab ใครที่ยังไม่เปิด เดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเปิด Colab ลองทำตามกันดูนะครับ เรามาลองเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับ operator กันดู operator ตัวแรกที่เราได้เรียนไปคือ operator ในการกำหนดค่า ก็คือการกำหนดค่าด้านขวามือให้ไปเก็บไว้ในด้านซ้ายมือ อย่างเช่นอย่างนี้ a เท่ากับ หนึ่งร้อย คือการเอาค่า หนึ่งร้อย ไปเก็บไว้ในตัวแปร a นั่นเอง ถ้าตอนนี้มาสเตอร์ใส่บวกเท่ากับ หนึ่งร้อย ตอนนี้ a จะมีค่าเท่าไหร่ ลองเดาสิครับอ่าเรามาลองดูเฉลยกันนะครับมาสเตอร์ลอง print a ตอนนี้มีค่า สองร้อย นะครับ ก็คือ a เดิมบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่ง a มีค่า หนึ่งร้อย นะครับ ให้ a บวกเท่ากับ หนึ่งร้อย ก็คือเอา หนึ่งร้อย ไปบวกเพิ่มใน a นะครับ ก็กลายเป็น สองร้อย แล้วก็เก็บกลับเข้าไปใน a ก็ตรงกันข้ามกับเครื่องหมายลบเท่ากับ อ่า อย่างนี้นะครับ บรรทัดที่หนึ่ง a เป็น หนึ่งร้อย บรรทัดที่สอง a ลบเท่ากับ สามสิบ แสดงว่าตอนนี้ a มีค่าเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ a ก็มีค่า เจ็ดสิบ ต่อไปนะครับ คือเครื่องหมายตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหาร บวกลบคูณหาร พวกนี้คุ้นเคยนะครับมาสเตอร์ยกตัวอย่างตัวที่เรายังไม่เคยคุ้นเคย ตัวที่เรายังไม่เคยใช้นะครับ ก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มาสเตอร์เรียกว่า mod ถ้ามาสเตอร์ให้ a เท่ากับ สิบ ให้ b เท่ากับ ห้า print a mod b print a mod b เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ สิบ mod ด้วย ห้า หารแล้วลงตัว เพราะฉะนั้นเศษเป็น ศูนย์ a mod ด้วย b ก็คือ สิบ mod ด้วย ห้า ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ถ้า a เป็น ห้า b เป็น สาม mod กัน ผลของการหารก็คือมีเศษเท่าไหร่ครับ เศษ สอง นะครับ เพราะฉะนั้น a mod b ก็จะเท่ากับ สอง นั่นเอง อีกตัวหนึ่งคือการหารแบบเอาผลลัพธ์การหารแบบปัดเศษทิ้ง เรามาลองดูนะครับ ถ้า print a แล้วใส่เครื่องหมายหาร สอง อันแบบนี้ด้วย b จะได้ผลลัพธ์อะไรครับ ก็คือ ห้า ไปหารด้วย สาม ได้ หนึ่ง ครั้ง ก็คือได้ หนึ่ง นั่นเอง ลองเปลี่ยน a เป็น a เป็น สิบ หารแบบเอาเฉพาะผลหารก็คือได้เท่าไหร่ครับ สิบ หาร สาม ได้ สาม ครั้ง มีเศษ หนึ่ง เราไม่เอา เราตัดทิ้งนะครับ ถ้านักเรียนใช้พร้อมกัน สอง อัน นักเรียนก็จะเห็นว่าสามารถนะครับหารทั้งเอาทั้งผลและเอาทั้งเศษของการหารได้ อย่างเช่นมาสเตอร์ปริ้นอยู่ในบรรทัดเดียวกันเลยนะครับดู code นี้มาสเตอร์ปริ้นให้อยู่บรรทัดเดียวกันเลยมาสเตอร์จะเอาจำนวนเต็มของผลหารแล้วก็เศษ ถ้ามาสเตอร์สั่งปริ้นตอนนี้มาสเตอร์ก็จะได้คำตอบว่า สิบ หาร สาม นะครับ ได้ สาม เศษ หนึ่งมาสเตอร์ลองเปลี่ยน a นะครับ a เป็น เจ็ด เจ็ดหารสามก็ต้องได้สองเศษหนึ่งใช่ไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของการปริ้นต่อๆกันได้ปริ้นผสมระหว่างตัวอักษรและตัวแปรได้เหมือนกัน ต่อไปอีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือเครื่องหมายยกกำลัง มาสเตอร์เพิ่มอีกเซลล์ตรงนี้นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับ ตรงนี้ถ้าเอาเมาส์มาจ่อมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ นักเรียนสามารถเพิ่ม เซลล์เพิ่มขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องไปลบเซลล์เก่า ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการใช้ Colab ถ้ามาสเตอร์สั่ง x หนึ่งเท่ากับสิบ print x หนึ่งยกกำลังสองก็คือการเอาสิบไปยกกำลังสองนั่นเอง ต่อไปคือตัวดำเนินการที่เป็นตรรกะ เราลองดูตัวอย่างมาสเตอร์เพิ่มเซลล์นะครับ logic แรกเราลองเขียนโปรแกรม and ดูนะครับ ด้านซ้ายเป็นหนึ่ง แล้วก็ and ด้วยหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือหนึ่งใช่ไหมครับ คือด้านใดด้านหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งกับ true ก็คือเหมือนกันนะครับหนึ่งหรือ true ถ้าด้านใดด้านหนึ่งเป็นศูนย์ผลลัพธ์ก็จะเป็นศูนย์นี่คือตัวดำเนินการ and ต่างกับ or นะครับ or ถ้าด้านใดด้านหนึ่งเป็นจริง หรือด้านใดด้านหนึ่งเป็นหนึ่งก็จะให้ผลเป็นหนึ่ง นะครับ นี่คือตัวดำเนินการทางตรรกะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวดำเนินการเปรียบเทียบความสัมพันธ์ เครื่องหมายแรกเราลองดู ถ้าให้ a a เท่ากับ ยี่สิบ b เท่ากับ สามสิบ ให้ปริ้นผลของ a เปรียบเทียบว่ามากกว่า b หรือไม่ ผลออกมาเป็นอะไรครับ เป็น false นะครับ ก็คือไม่เป็นจริง a น้อยกว่า b หรือไม่ ผลออกมาเป็น true เป็นจริง เปรียบเทียบว่าเท่ากันหรือไม่ใช้เครื่องหมายเท่ากับสองอันเท่ากับ ไม่จริงเป็น false ถ้าเปลี่ยนเป็น b ยี่สิบล่ะ ก็คือ a เท่ากับ b หรือไม่เท่ากันนะครับ ก็ให้ผลเป็น true ต่อไปเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ ลองปริ้นดูซิ ปริ้นว่า a ไม่เท่ากับ b หรือไม่ จะต้องตอบเป็น true หรือ false ครับ ลองเดาสิครับ เป็น false เพราะว่า a เท่ากับ b นะครับ ถ้ามาสเตอร์เปลี่ยนค่ามัน a ไม่เท่ากับ b หรือไม่ก็ true เป็นจริงนะครับ เพราะมันไม่เท่ากัน a มากกว่าหรือเท่ากับ b หรือไม่ ก็เป็นอะไรครับ true หรือ false ครับ ก็เป็น true ถ้า a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b หรือไม่ ก็เป็น false นี่ก็คือความรู้พื้นฐานของตัวกระทำในภาษา Python วันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ